มาคือตรงที่ค่ายปฏิบัติออกไปเจอมาในวันนี้ขอลาที่ปักเพียงคนเดียวเลยปักมาฟังปฏิบัติออกไปเจอมาในวันนี้พอจังล่างคือดินจึงใจของ่ายๆคือมีสามขอละดินตรงปัดออกไปเจอมาในวันนี้ขอละหนึ่งหนึ่งคนปัดออกไปเจอที่ปีขอจะมาเต้าเก้าปีขอจะมาโฮมให้ตลอดปลอดภัย มึงเจ้ามึงจอมได้บัดนี้บ่ให้มีอุบัติเหตุเกิดทุกคนมาในทุกความจบอย่าได้ความไข่อย่าสูมีเออให้ไปดู
กวดนี้ให้กวดนี้ดีกวดเข่าแล้วลุงเอ้ยอ่ะผูกเบื้องซ้ายควันมาผูกเบื้องขวาควันอยู่บัดนี้
เออสาธุ เออสาธุ
มาคำคุณให้น้องให้น้องให้ลูกให้หลานก็ให้ลุงอายุมั่นขวัญยืนให้อยู่ดีมีแฮง
เออสาธุ เออสาธุให้สมความบอกความปรารถนา
ไม่ได้ลุงบัด
มันจะ มันยืนมันยืนอะไรก็ได้
อายุมั่นขวัญยืนแห้งมันยืน
มันยืนสำนี้
ตัวได้บีบแกเลยเชียว
ทางกลางพวงมาลัยให้แล้ว
ตดรถเออ
นี่
เอออยู่ไปแง่งแล้ว
อยู่อะไรบนฝ่ามือเลย อ่า
สามบาทสามบาท
สามบาท
เออพอเอาละ
โอ้ยบีบแก สบายดีเด้อสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเนาะอ่าตอนนี้ก็หับ
อ่าเริ่มพิธีการแล้วแบบ หมดแล้ว
ขับมาขับมาคูนมาฮอดเฮือนฮอดซ่านเป็นที่เรียบร้อย ทางอันลุงเพิ่นก็กำลังเฮ็ดพิธีโดยอ่ะไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องว่าเพิ่นเฮ็ดแบบใดแน่
มีเทียนเลยใจใจหาย ผู้คนก่อนก่อนก่อน
กำลัง
นั่งแล้ว
อืม
ใช้แก้วเบียร์ นี่ไว้เถอะ
สิเฮ็ดปิ่นใส่พีเด้อไว้เพิ่นเฮ็ด
เอารอดเออ
อ่า
อ่ะคือ
ก้นบกไกก็ได้เป็นซิโลเงินคำซิโลทั้งก้น
เออ
อ่านั่นนะจีนเด้อเป็นผู้จับให้กล้องเพิ่นน่ะเว้าไปนำนะจีน
<laughs> นี่แหละ
โอ้ยเงินเข้าเต็มอยู่ในห้อง
รถใหม่ว่าหับโซ่หับไซ
หับโซ่หับใช้ข้ามซูน
ขับขี่ปลอดภัยได้ไปใส่ก็
โดยโอ้ทางจากเพิ่น
กำลังเริ่มพิธี
เอออันนี้ก็บ่ที่ผูกแขนยังไงเอาดอกไม้มาเมียนแม่
ดอกไม้ใส่ผูกใส่รถ
คือมาเต้นแห้ง
เล่เราเฮ็ดอยู่
มิเตอร์
ให้เพิ่นพายนะเพิ่นเพิ่นซะเลย
มันก็บ่เคยเนาะลุง
อ๋อบ่เคยแล้วจ้ะบ่เคย
<laughs> ครั้งแรกติ
มาทางโฮมดิจีน
ตั้งแรกเกิดมาคือว่าเนี่ย
ครั้งแรกก็แต่
เออเอาผ้าผูกแขนสับเอาผูกแขนคนนี่นะมัดคอมัด มัดอันนั้นเออเอาสิบอกดอก
เอามันง่ายๆเลยนะ
มีใหญ่
บ่เอายาวเอาผูกใส่เขามันโลด
ผูกใส่เขาก็ได้แล้วว่ะ
ผูกใส่แขนโลด
ผูกใส่แขนมัน
เออ แขนคันเลี้ยวก็ได้คันตาก็ได้
อืม
กำลังสิ
โอเค
มันนี่มืองามได้เนาะลุงเนาะ
เก้า ออกใหม่สามคำวันพุธ
งาม เป็นว่ายัง
เอาเอาอันนี้เอาคันหา
แล้วแต่เจ้าภาพดอก
ว่าเอามาจะมือจะบ่ได้กินเอาเจ้าไปเอา
เด้อมาเปิดได้ปะ
คนเบาอะติ
ต้องไป
ใส่แล้วบ่ไม้เพิ่นน่ะ
เออใช่ละ
ไปแล้ว
เออ
อ่ะนี่แหละเท่าคุณฤทธิ์คุณทองเอ้ยมันนี่เป็นมืองามย่ำดีแล้วเออย้ายบอลย้ายที่มาอยู่ อ่านอกของหน้าได้ตลอดปลอดภัยอยู่แล้วมาค้ำมาคูมีขันหาเดี๋ยวผมได้พาเข่าพาป้าจงหับจับเอาแหละมันนี่ขางัวจะนึ่งว่ากไงละรับต้อนให้อยู่ดีมีแห้งเด้อเบิ่งเจ้าเบิ่งจอบนับแต่นี้ต่อไปวันต่อไปให้อยู่ปกภูมิชุ่มเย็นเดินหน้าเดินดังเดินใกล้เดินไกลก็ให้ตลอดปลอดภัยนับแต่นี้ต่อไปให้เบิ่งเจ้าเบิ่งจอมให้อยู่สวัสดีอาผู้ที่เป็นเจ้าเพื่อกาออกจากบ้านไปบ่ให้มีอุบัติเหตุตลอดปลอดภัยให้เบิ่งเจ้าเบิ่งจอมนับแต่นี้ต่อไปให้ปกปุ่มชุ่มดินให้ขึ้นให้เกินให้เจ้ามีอายุวันโนสุขขังพลังง่ายจบในพรสาธุ
อ่ะ
นะ อันนี้เอาไปก่อนเด้อ
ได้ละ อืม
เอาพี่เอาพี่ก่อน
เข้าประตู
เห็นได้คู่ว่ะ
เริ่มทำงานที่ได้หากัน พวกจังหน่อยจังมายังเฮ็ดผูกแขนแป๊บนึงอยู่ดอกไปแน่นเขา เนไปพุ่น
อ่ะหนึ่งสองสามสี่หกตกไปเสียมันมันพอมือที่ฟันพอวันที่แสงที่ปัดออกไปเที่ยวมันจุกเก่าของมันจะเจ็บหัวที่ปัดออกไปเสียมันขอปีขอเดือนขอมือขอวันขอยามที่ปัดออกไปเสียมันขอเป็นตัวลูกแขนซ้ำขอดำดำขึ้นมีเท้าขอเข้ามาขึ้นตรงที่ค่ายก็ปัดออกไปเสียมันในวันนี้ขอลาที่ปัดเพียงคนเดียวที่ปัดมาซ้ำก็ที่ปัดออกไปเสียมันในวันนี้พอจังล่างคือดินจึงใจของ่ายๆคือมีสามขอละดินกระตองปัดออกไปเสียมันในวันนี้ขอเราหนึ่งวงโคนที่ปัดออกไปเสียมันที่ปีขอจะมาเต้าเก้าปีขอจะมาโฮมให้ตลอดปลอดภัย
ผูกใส่นี่ก็ได้ลุง
เออเออเออ
ผูกใส่ทางนี้หรือว่าข้างนั้นก็ได้ใส่แขนมันจัง
นี่แหละเนาะ
โดยใส่แขนมันใส่ข้างใดก็ได้ข้างซ้ายหรือข้างขวาก็ได้
เอา เอาให้กอดดีกอดเข่ากอดเข่ากอดขันมาเยอะถ้าคุณคุณท่องเอ้ยมันนี่เป็นมือสั่งวันสองประกอบวันงามยามดีเดือนนี้ก็เป็นเดือนเก้าแล้ว ออกไม่สามคำวันพุธนี่แหละเออมาเอออยู่น้ำเจ้าไม่ในไม่ได้ตลอดปลอดภัยเดินหน้าเดินดังเดินให้เจ้า ดังเศรษฐีให้เจ้ามีบันดังเจ้าใส่เจ้ากองเงินหมื่นสามารถเกิดแต่แน่น บ่เงินเจ็นมาเกิดเถิมอ่อนบ่เงินหนึ่งตลอดมาเกิดกันใดละเจ้าตั้งใจให้ตลอดปลอดภัยได้บ่ให้มีอุบัติเหตุและเกิดจิตกันของหนาแล้วให้อยู่ดีมีเงินงอกหนาบ่รังใครเบิ่งเจ้าเบิ่งจอมได้บัดนี้บ่ให้มีอุบัติเหตุเกิดทุกคนใหม่มีทุกข์ความอย่าได้ความไข่อย่าสู่มี เออให้ไปเดินเมืองฉันสะดวกแล้วแต่ต่อไปเด้อให้อยู่สวัสดีให้เบิ่งเจ้าเบิ่งจอเงินหนาเงินนังเดินหน้าเดินดังก็ให้อยู่ดีไม่แห้งให้มีอายุวันนะอาสุขะพละให้มันยืนมันยืนนะจ้า
มาเลยมาเลย
ขับให้คูณเนาะ
คำพูดนะ <coughs> ฮะ
กันหาตัวหนาหัวรถ
ก็
เออป้า
เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวถูกใช้ถูกใช้ให้จังนั้น
หัวรถเลย เอาผูกแขนแล้วบ่
เออผูกแขนแล้วก็ได้ผูกแขนแล้ว
เด้อ อ๋อถูก
แขนแล้วมีค่ามี
ถูกใช้แล้วจังนั้นเจ้าหน่อยจังบีบเกเด้อเดี๋ยวถูกใช้ให้กัน
หืม เออเพิ่นนั่นก็ได้จังนะ
อย่าบีบเจ๊ บีบเจ๊เลย บีบเจ๊เลย
เราจังบีบเกให้นะ
ใกล้ๆขี่รถ
เอาบึ้นเนาะ
ภะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะจาโตจาโตพุทธนังเตสีเวตังยาวานิพานังสรณังกัจฉามิธัมมังอายุวัตนังเตสีเวตังยาวานิพานังสรณังกัจฉามิสังฆังอายุวัตนังเตสีเวตังยาวานิพานังสรณังกัจฉามิตุติตาติยัมปิพุทธังอายุวัตนังเตสีเวตังยาวานิพานังสรณังกัจฉามิตุติตาติยัมปิสังฆังอายุธัมมังไหลผ่านป่าดงดอนน้ำมากรสุวาจุลาองอาจเป็นหกถาดไหลโอโมงคำที่พุ่งที่พาตลาดเจ็ดสีได้มาดีตรงแงหินแงแก้วแก้มคำน้ำเจ็ดสี ไหลฟองปัดฟองหัวอากาศชมพูอยู่ทางชัดจังสบายดีชมชื่นชัดมันเป็นละมาได้ลงอานุนักอันนี้พอลงเป็นหาด น้ำอันนี้มหันขาดแห่งจังย่ำรู้ใจย่ำเป็นวิเศษกูจะคดจงเกตพระอินทากูจะโคตาพญาพญาจักได้เป็นพญาจักวัติราชกูจะโคตทรงนางนางก็จะได้เป็นนางเขาเป็น เกตุจะโคตเทวีกูจะโคตมนตรี และอามาตย์แห่งชลาอยู่ในเมืองคนดีคนและช่างมาให้เกิดมาเลยหลายเมื่อควายเกิดมาพ่อพันแม่ใช่เงินโตพ่อที่อยากบุญเวสวกัญญาดังนั้นที่วัฒโนเอวังตาวังวิสโยโหยิสญาสุสญะมังคาเลอัปราชิตาปัลลันทิเตปะทาวิบุคาเลอภิสิเก สัพพพุทธานังอังคาปโตปโมทติสุนากันตังสุมังคาลังโสบะปะจังโสติตังสุปโนสโมโตจะสุนีสังกยากัมมังวาจากัมมังปะทากินังปะทากินังมาโนกัมมังปานิสิเตปะทากินาปะทากินานิปัตตวาลาลาพันธะเตยะดุดีเนมุตาบุญตองสาธุเอา
ได้แล้วบ่
อาหารก็ไปมาใหม่มาเปลี่ยน
บีบแกบ่
เห็นไหมบ่
ได้ตัวได้บีบแกเด้
เดี๋ยวรถ
อยู่พวงมาลัยนี่สบุญ
อ่ะ
เปิดแล้วก็จี
อยู่รถ
ตัวได้บีบแกเลยเชียว
ทางกลางพวงมาลัยให้แล้ว
ตดรถเออ
อันนี้
เอออยู่เขาแห้งแล้ว
อยู่อะไรบนฝ่ามือเลย อ่า
ไอ้สามบาทสามบาท
สามบาท
เออพอเอาละ
โอ้ยบีบแกก็ยังบ่เป็นพี่น้องเลย
เอาหมด เอาแล้วเด้อ่า
เรียบร้อยแล้วบ่มื้อนี้โอ
แล้วบ่
เรียบร้อย
เด้อ้
คำคูณคำคูณแล้วเนาะ
มาโปะเมียน
อืม
มันบ่มีหก
คำคูณโน้นขึ้น
เด้
คำคูณ
เอา
แม่
แล้ว
อันนี้เอา
มันบีบลงนิดนึง
แต่เงินแต่คำเข้ามาติ
หาเงินหาคำก็ให้ได้ตีนรถปินยามใดก็ได้เงินยามนั่นแหละเนาะ
เออ
เฮ็ดได้
เพิ่น
บีบลงนิดนึง
อ๋อน้ำน้ำอันนี้โคตรโคตรตีนมันคือตีนนะ
เออ
เวลามันฮ้อน
อ่า
มาแล้วเฮาสินั่นผูกแขนให้ลุงเพิ่นอยู่
เออบีบตัวได้ก็ได้
เดี๋ยวสิหดตีนมันก่อน
หดแม่หดตีนมันซะก่อน
หดเอาหดน้ำหดหดตีน
หดหน้ามันซะก่อนอ่าหดไป
เปิดไว้สิ
เปิด
ทุกเขาไว้
บ่เอาแล้ว
ได้หรอเขาสูตรให้ไป
คำคูณคำคูณได้
เออเพิ่นสูบเลย
หดหัวก่อนแม่
ฮะ
เออ
โอ้ย
<laughs>
แล้วบ่เป็นบ่เคย
สาดขึ้นแวนพุ่น
เพิ่นบ่เคยนะ
หลังคา
หดเบิดเลยสิหดเบิด
อย่างคนลง
เสี่ยวเนาะ
อย่างคนลงต่ำบัดนี้
เนี่ยบอกอย่ามันเปื้อนดอก
ไปสู่มาลงต่ำเนาะ
<laughs>
อย่าแต่มันเปื้อน
โอ้ย
อ่า
เอาพอดูเพิ่นชกใช้ซั่นนี่
คำคูณคำคูณ
เอารถใหญ่มาสิไว้ใช้เพิ่นว่าได้เอาไว้นี่แล้วมันก็แหละตุ้ยเพิ่นว่า
หดทั่วเบิดนั่นแหล้ว นี่เอาเอาเตียงออกกันเลยหัวซุกประมาณนี้
เอาอันนั้นชิดใช่หรือเปล่า
มาสิไว้ใช้เพิ่นไว้นี่แล้วตัวอุ้ยบ่มีบ่ไว้เพิ่นว่าเลยโดยังไปไหนไปหน้าไปไหนได้พอแนวอยู่ว่ะ
เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยบ่เคยบ่เคยลอดตีนสินแม่มา
ครั้งแรกวะนะ
ครั้งแรกในชีวิต จักสิแม่นหยังจักสิแม่นดีใจ จนเฮ็ดหยังบ่ถูกเลย ซึ่งคำพูดนี่อยู่ดีมีแฮง ไปทางใดก็ขอให้ไปตลอดปลอดภัยหาเงินหาคำมีแต่โชคแต่ลาภเด้อมื้อนี้ก็มื้องามยามดี
โอ้ย
เดือนเก้าออกใหม่สามค่ำ
สีทองอะ
สีรถนี่ก็เป็นทางเอื้อยกับอ้ายเพิ่นเลือกเองเอา เบิ่งล่างตีนเพิ่นก่อนเด้อบาดนี้ คำคูณคำคูณตีนปิ่นยามใดได้เงินยามนั้น
อืม
อัดตู้เข้ามาที่พุทธน้ำหอมแล้วนะ
คูณคำคูณ
เอาเทียบกันไม่ออก
งัดประตูเขาเด้อ
อัดไว้ทางนี้
อัดเมียนอัดเมียนอัดคำเมียนแล้วบาด
โอ้ย
อัดไว้
อ่าเรียบร้อย
แม่ตัวนะฮะเนี่ย
เงิน
พาเข่าได้ค่ะ
เขาก็ลงแล้วแหละ
โจมลง
ลง
โจมลงก่อน ไปตั้งไว้ใช้บัดนี้
ตรงมานี่แหละ
ตั้งไว้นี่ก่อน
และไว้สั้นเล่าก็ได้
โอ้ไข่สีทอง
ยังไงนี่
ฮะ
ยังไงนี่
เอ้า ดมมึง ดมมึงเยอะจ้ะ
ได้ว่ากระตุก
กุ้งเนาะ
คิวว่า
ไว้ที่กระตุก
หอมก็ว่านี่ ว่าเลยคิว
ของไม่เนาะ
ของไม่เขาเอิ้นว่าหอม
กุ้งเนาะ
เปิดรถ มึงดูขึ้นไปลองมึงดู
ก็คือว่าเนาะเจ้าของเพิ่น
ว่าค่อยค่อยคือชิลองขึ้นอาจจะจับกล้องดู ยังไม่ได้ลองนะลองมึงเด้อ
ให้เจ้าของแล้วขึ้นมาก่อนเนาะ ให้เจ้าของขึ้นข้ามคูณก่อนแล้วว่า
มันสิคืออยู่ว่าขนาดบีบแกยังบ่เป็น
<laughs> ก็เชิญสิครับว่ะ
ขนาดบีบแกแล้วยังคืออยู่วะ
คือได้อยู่นี่เนาะ
เออเห็นคืนอะ
ยับ มันนั่นเขาอีกเนาะ
ฮะ
ใช่แล้วบัดนี้ฮะ
ครับดีได้บัด
เห็นอยู่ที่ทางๆน่ะ
เห็นว่า
เห็นได้
ยิกขึ้นใส่ว่า
หยุดก็
ต้องหาหมอนมาห้องก้นนี่แน่นี่
เอาเขากระตูดนี่
ใส่อะไร
โอ้ดีวะ ว่าสิเอ้ย มันใช้ได้มาจอดไว้ชื่อเลยยังบ่เป็นนี่
วางแล้วโอเค
บีบแกยังยากเลยนี่ บ่จ้างมันบอลบีบ
เอาเด็กนะเด็กนะสินะ
เปิดแว่นลง
โอ้ยสิเอ้ย
คัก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 
ครั้งแรกในชีวิตข่อยกะ จักสิว่าจังใด
นี่
เจ้าก็เห็นว่าข่อยเอามาสิเจ้าก็บ่ถามข่อยได้บ่ว่าข่อยเอาเงินมาสิใช้ซื้อ
เฮ้ยข่อยสิถามเจ้าอยู่เอามานอกก่อน
นะ โอ้ ยันฮ้อนข่อยก็ยอมนั่งได้
ขอย่านเจ้าฮ้อนก็มันนี่
ข่อยก็ยอมนั่งได้ อืม
จุดใหม่เนาะ
แม่น
ไอ้เอาถามก่อนใช่
หืมเอาถามอยู่ดีก็ได้ตอบได้จังหนึ่งจังหน่อยเนาะ
จักแสนอันนี้
อันนี้นะ ข่อยก็ มารวมมึงแล้วก็ ตกอยู่เก้าแสนปลายแล้วสิ
เก้าแสน อ่าตัว
เก้าแสนปลายก็มารวมแบบว่า
อันใช่เดิมบ่
บ่ ง่ายพวง
ใหญ่พวง
แบบว่ามันเป็นรถ อ่ายี่ห้อนี้มันก็แพงแน่
เก้าแสนปลาย
แม่นแบบว่ามันก็จับหยังมันยังดีเบิดเสี่ยวเพิ่นเป็นคนเพิ่นรู้จักอันกับรถมันหยังนะแม่นเพิ่นเป็นนั่นให้เบิดเลย
เพิ่นไปเซ็กเลย
อืมก็เลยแบบว่า ข่อยก็บ่ได้จ่ายเบิดดอกข่อยก็
เลยว่าพรบ่
อืมเจ้าก็สิให้ข่อยเอาเงินมาให้ใช้ไปจ่ายเบิดน่ะ อืมเนาะเจ้าก็ได้ข่อยว่าสิเอานำเจ้าหืม
อันมี มีโฟวินบ่เดือบ่ธรรมดา
ธรรมดานี่แหละบ่ได้ฟูวินเราเป็นเกียร์ออโต้
อืม ออโต้
อืมแม่นเกียร์ออโต้แบบ
ปีใหม่บ่เดือนใด
ปีสิบปลายสิบห้าสิบหกนี่แหละ
สามสิบหก
เกณฑ์เขาคนได้แล้วแม่ผม
โดย
ไปไปไปจ้ะ
อ่า โดยเนาะอ่ะคันสิจ่ายเบิดก็บ่มีเงินแล้วเฮาก็ได้
เลย
แต่นี่ก็ยังหัวข่อยจนเถิก ผมล่มทะเลแฮงสิล่นแล้วบ่สิเอ้ย
คน คนแข้งล้นหมด
อืมไปซะเดี๋ยวลงลุมกัน
อ่ะลงมาลงมา
ได้ค่ะเบิ่งงัดก่อนนะกะ
เออเอาเอา
ผูกแขนก็เว้าเป็นลุงเว้าเองบ่ได้บ่
เอา
เฮาเป็นผู้ผูก
อยากไล่อะไรเบ้าเอาเนาะ
เออ
เออเอาว่าผู้ใดยาเราก็อยู่ดี
อายุมั่นขวัญ
เหล้าขาว
มีแฮง
ยืนเนาะ
พร้อมได้เย็นเสียจอกฮะ
เยอะให้มันให้เยอะเลยนะ
แม่น่ะ
หืม
ขวัญเพิ่นเด้
อ๋อ
เออเข้า
เราค่ะ
จนได้รับว่าสิลงทางเมื่อแล้วเนาะ
มันเป็น
อ๋อ
บ่ลงดอกบ้านตัวเอง
พิธี <laughs>
มาสะลุงเฮาสิผูกอ่ะเฮาสินั่งบ่คือหยังเฮายืน
เออเอา เออนะอะไรก็ได้อะไรก็ได้เอา
ให้กวดนี้ให้กวดนี้ดีกวดเข่าแล้วลุงเอ้ยอ่ะผูกเบื้องซ้ายขวัญมาผูกเบื้องขวาขวัญอยู่บัดนี้
เออสาธุ เออสาธุ
มาค้ำคูณให้น้องให้นุ่งให้ลูกให้หลานก็ให้ลุงอายุมั่นขวัญยืนให้อยู่ดีมีแฮง
เออสาธุ เออสาธุให้สมความบอกความปรารถนา
ได้ลุงบัด
มันจะได้ มันยืนมันยืนนะก็ยา
อายุมั่นขวัญยืนเด้
อยู่ดีมีแห้งมัน
นะ
ออ่าให้อยู่ลูกกับหลานไป
เยินสำนี่ได้เนาะ
เออสาธุ
โดนโดนนะลุงเด้อ
มันยื่นก็พอแล้วติ
สุดทมันเยินนี่แหละ
เออมันยืนนะ
แม่น
มันเงินเงินคำก็มาเองมัน
บ่คือเวียดได้เนาะ เวียดแล้วให้พ่อตายยังยากเด้อ
เวียดบ่เวียดอวยพรบ่
เอ เอามันบ่จักคำเว้าเด้
เออ
ถูกต้องเด้อ
ทางข่อยพาไปเจ้าเบิ่งเนี้ยแต่ว่านี่แล้วน่ะ
ตัวนี้บ่
คันเราพาไปข่อยก็บ่จักแคมรถน่ะจักข่อยสิเอาแบบใด
อ้าวข่อยก็จักแต่ว่าเออมันไหม้อะคือว่าไหม้ได้อข่อย
ข่อยไปเบิ่งสามมื้อข่อยยังบ่จัก จนน่ะเอาเชี่ยวไปเชี่ยวไปเออว่าคันมักก็เบิ่งเช็คเบิ่งแล้วเพิ่นว่าสภาพ
<laughs>
รถรุ่นนี้ราคานี่มันหาบ่มีแล้ว
มันยัง แม่ อืมกินไปใช้เพิ่นรุ่น
อืม
เก้าเก้าแสนเท่าไหร่ก็
นี้ หายาก โอ้ไปปลายไปแล้วเนาะล้านเอ็ดผู้ได้รวมหมดน่ะ
โอ้ล้านเอ็ด ล้านหนึ่งแสน
ล้านเอ็ด อ๋อตัว
ล้านหนึ่งแสน
ล้านหนึ่งแสน
เฮาหาที่นี่หาเท่าสิบ่ไล่บ่เนาะล้านไป
ได้อยู่เด้อ
เจ้ากา
ยามหาเงินบัดมันได้บ่ได้ยากนะ
ฟังแน่เพิ่นว่า
ยามหาเงินบ่ได้นี่เฮ็ดจั่งใดก็บ่ได้
แม่นบ่
บัดยากเนาะ
เออ
บัดยามไปมัน
บัดยัง
<coughs> บัดไปถูกปองมาแล้วโอ๊ยไหลหลุดๆ
สิพ้อคือหมู่แท้บัด
ฟังแน่เพิ่นว่า
ตะกี้ข้อยก็ว่าไสว่าสิได้เนาะ
ตะกี้เราก็บ่ได้นี่เดี๋ยวนี้ไปเบิ่งดูรถยังก็มีเพื่อนเราไปแม่ไปสมัครเป็นคนขับให้เรา
แปลงรถแต๊กๆอยู่
มีผู้ขับ
<laughs> บ่มีคนขับมีแต่
ขับรถยังน่ะ
ไปไถนาก็บ่มี
รถเด้
ไถนา
คนขับรถมีแต่รถคนบ่มีขับบาด
รถเรือคนน่ะ
รถดามก็ขายออกได้สามคันบ่มีผู้ขับ
รถดามก็ขายออกสามคันรถเกดินน่ะ
รถเรือคนแล้วเพิ่น
บัดนี้ยังแต่รถเอยังเสือ
ลูกผู้เดียวส่ำเจ้านี่ ข้อยซื้อให้สามคันเลยรถดามอะผู้เดียว
อ่ะเนาะโอ้ยบุญมีแท้นี่เฮามันคือบ่มีแบบนั้นแน่ว่ะ <laughs> เฮามีแต่รถไถได้ขับอยู่หน้าหูเฮากะ
แม่น
ไผก็ห้างอีกช่างไปจัก
เออ อาจจะได้ก็ขอบใจทั้งเสี่ยวเด้อเนาะพาไปก็แต่เมื่อวานนี่ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยกว่า
อ้าวบ่เป็นหยังนะ
โอ้ท่านได้ว่าเนาะ
เก่าเด้ อ แม่นเพราะว่าถ้าบ่ได้เพิ่นเฮาก็บ่ฮู้สิเอาแบบใดนะ
แม่น
ได้แต่ไปเบิ่งหั้นแหละ นะ
ฮู้ก็บ่จุบ่ฮู้ว่าจักมันดีบ่ดีนะเนาะเบิ่งกะ
แม่นอันนี้เพิ่นไปแกะเบิ่ง ไปแกะเบิ่งเพิ่นว่ามันดีเฮาก็ดีแล้วเฮาบ่ฮู้เนาะ
อืม
คันถ่ายเฮาเบิ่งเองเฮาโอ้ยงามแท้นี่เรือ
นะนั่งพี่ เฮ็ดคือคนอื่นนี่
โอ้ยนั่งพังเพิ่นเว้าอยู่
ป้าตาเดี๋ยวให้ทั้งเพิ่นอันนั่นกันก่อนเดี๋ยวเฮามาทางนี้กันก็ได้ว่าสิ อาจักกล้องมานี่ดูสิ
หนึ่งสองสาม
นั่งรอจะ โอ้ยน้องข่อยก็ได้มานั่งตะหมอบตอกแข้งก่อนแน่ข่อยก็ <sighs> เจ้าคือเขามาใกล้ให้หน้าข่อยตัวกระโตกบ่
บ่มันพอดีงาม
พอดีงาม พอดีงาม
มันมีรุ่น J
ดีใจแล้วข่อยก็เบิ่งเอิ้นทางอันพ่อโชคชัยมาพี่แน่เอ้ยมาพี่แน่
มันก็มีหลายหลายที่รถ
เฮาก็บ่เคยคิดแหละบ่ซีเอ้ย คือเพิ่นเว้าหั่นแหละถ้าว่า ข่อยก็สิพยายามตัวเองได้บัดนี้เอานั่งลงแล้วเห็นเนาะ
นะ
พยายามนั่งจบดีแน่
อ้าผู้บ่าวผู้สาวเนาะวันนี้ฮะ
เออ
<laughs>
เอานั่งจบดีได้เพื่อสิจบคลิปเนาะ
อ่าแต่เนาะ
ข่อยก็ ก็สิพยายามไปข่อยสิ ข่อยก็บ่ได้จ่ายเบิดดอกข่อยก็คอยผ่อนคอยหยังไปนั่นแหละ
อันนี้ก็ได้ทั้งเอื้อยทั้งอ้ายเพิ่นเยินเข้ามาซอยน้ำแน่ ก็สิได้เข้ามาลำพังข่อยก็บ่บ่มีได้
โดย
เพราะว่าข่อยก็เก็บมาเนาะจักอะไรเงินลูกเงินเต้าฮุบจากกันเอื้อกระทึกข่อยว่าอ้ายกับเอื้อยเพิ่นซอยมาก็เลยว่าเอาออกมาซะว่าพอได้ขี่ไปกับเจ้าแท้คันเจ้าสิไปนำ
โอ้วันนี้เนาะไปนำแน่วะพอได้ตากขี้ฝุ่นไปได้
เจ้าสิไปนำข่อยบ่
ทางบ้านท้าย
<laughs> เลยเนาะทางเฮาก็อู้ยถ้าว่า คือว่ารถคันนี้เนาะก็ได้มาจากแบบทาง FC เฮาเบิ่งคลิปให้นำ
โดย
เพิ่นเบิ่งคลิปให้เฮาเพิ่นเบิ่งให้แล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเฮาก็ได้มาฮอดมื้อนี้ก็ต้องยกมือขึ้นเนาะขอบคุญขอบคุณไปทั้งอ้ายกับเอื้อยที่ว่ายื่นมือเข้ามาช่วยทั้งครอบครัวของน้องแล้วก็ขอบคุญขอบคุณไปทาง FC ทุกทุกคนที่ว่าติดตามรับชมคลิปแล้วก็เบิ่งให้แล้วก็ให้กำลังใจมาโดยตลอด ขอบคุณขอบคุณเบิดสุขุสุคนอ้ายเอื้อยพ่อแม่เนาะที่ว่าให้กำลังใจ แล้วก็ขอบใจหมู่เพื่อนเบิดสุขุสุคนที่ให้กำลังแรงใจ จนมาฮอดมื้อนี้มื้อนี้ก็มีแต่บ่มีสิ่งที่ตอบแทน มีแต่มือสิบนิ้วกับคำอวยพรอวยไส้ให้เอื้อยและอ้ายและพ่อแม่จงสุขภาพร่างกายแข็งแรงเบิดสุขุสุคนอยู่ดีมีแฮงอายุมั่นขวัญยืนเป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้หลานตลอดปีตลอดไปเด้อสาธุเอื้อยกับอ้ายให้มาสำใดกลับคืนไปหาร้อยเท่าพันเท่าทานมื้อเช้าไหลเข้ามื้อแลงเด้อให้มีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บมาสาธุอ่ะมื้อนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้ซะก่อนคลิปนี้บ่สิเอ้ยพ้อกันในคลิปหน้าเด้อสำบายดี
โดย